วันนี้เราจะมาเล่นเกม Internet Cafe Simulator 2 นะครับ เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ มันเป็นเกมเกี่ยวกับการเปิดร้านเกมนะครับ โดยเราจะรับบทเป็นเจ้าของร้านเกมนะครับ แล้วก็ค่อยพัฒนาร้านเกมของเราให้มันยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นวู้ฮู้ ไป New Game เฮ้ย New Game ต้องตั้งชื่อร้านเหรอเราตั้งชื่อว่า เอ้ย โซ จูนา โซจูมันเล่าหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ มันคือชื่อร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่อะครับเรากดไปเลยกดแล้วกดสตาร์ทไปเลยหรอกครับโอเค แล้วก็เข้ากันในเกมเรียบร้อยครับ Welcome to the Cafe Simulator อันนี้ก็เป็นการสอนเล่นนะ X คือ skill Tab คือช่องเก็บของ Space Bar คือ Jump A W R ได้ปกติ ต่อยซ้ายเพื่อต่อย ESC เพื่อ Punch Menu Control เพื่อนั่ง มานี้ โอเค เราเกิดมาอยู่ที่ไหนเนี่ย อาหรับ ว้าวโอ้ย โอ้ยเฮียดูได้ด้วย มีเสียงด้วย โอ้เชื่อมีควันเล่นด้วยสมจริงสมจริงเนาะเกมสมจริงเนาะ เดี๋ยวต้องเปิด เราต้องลงไปปะเฮ้ยต้องขึ้นมา โอเคลิกขึ้นมาแล้ว สวยมาก ภาพสวยมาก ฟื้บโอเค อย่างนี้เหรออย่างนี้ปะเออ ปิ่ง โอ้โห เดี๋ยวมาก็เจอไอ้โลนที่ไหนไม่รู้ เราต้องไปร้านอินเทอร์เน็ตของเราก่อน เฮ้ย เฮ้ เฮ้ อะไรเนี่ย โอ้โห หญิงสาว สวัสดีครับ ไป เสื้ออะไรเนี่ย PewDiePie เหรอ เฮ้ย นี่ไง โซจูนาคา ร้านคาเฟ่เรานะฮะ โอ้โห สภาพ
ภาพน้อง
น้อยเขาเปิดไฟเหรอ โอเค แล้วก็ เฮบ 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 โหไม่ใช่ไม้ถูพื้นวิเศษ ถูอะไรตรงนั้นหายปุ๊บ หายปั๊บ เฮ้ เฮ้ เฮียเก้าอี้มาลีนี่เก้าอี้มาลี เก้าอี้ของสวยมากนะเนี่ยเก้าอี้ gaming ด้วย ตอนนี้เราก็ต้องทำความสะอาดไปก่อน โอ้โหเยอะมากเลยขยะ ใช่ไหนกินไม่ทิ้งวะ โอเค หมดน่าจะ หมดละ เฮ้ย มีไม้เบสบอลด้วยวะ เอาไปทำอะไรวะ E Space bar คอมพิวเตอร์ โอ้โหเฮ้ยคอมพิวเตอร์ ยังดัง ติ๊ดติ๊ดติ๊ด ไวรัสแบบทำงานแบบ เหมือนว่าให้เราซื้อป่ะเราต้องไปซื้อนี่ไงอะไรเนี่ยมีแต่อเมซอนในที่นี่อะไร ซามาซอ <laughs> เราสูตรแค่นั้นเราเอาสูตรนะไม่มีเล่นๆค้ำๆกึ่มๆนะขาดอะไรอ่ะ ครบซื้อครบหมดแล้ว ก็น่าจะต้องรอปะ เหมือนว่าต้องรอของมาส่งอะแต่เราก็จัดร้านรอกันก็ได้เราจะวางโต๊ะอ๋อ โต๊ะอัน มันจะได้แบบจัดเรียนปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ได้ ดีกว่าครับ โอเค โอ้ย อูด อุ้ย นี่ของมาส่ง ว่าเราลืมอะไร ไหน gaming gear เอา gaming gear มา โอ้ฝนตก ต้องซื้อจอก่อนมอนิเตอร์ ตอนนี้เหลืออยู่400 บาท เอาจอเฮียกากๆไปตังค์ไม่มี ต้องรอน้องอูดมาส่งก่อนน้องอูดมายังจ้า เฮียไอ้เฮียนี่ใครเนี่ยโคตรก่ำเลยอ่ะ โอ้โห19 องศาเฮีย ฉีดสเปรย์หน่อยดับกลิ่น คือมีใครมาขี้ไปแถวนี้ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ quest หรอ จ่าย101สิเพราะเราไม่มีตังค์จ่ายโอเค อูดมาส่งละ โอเค Open the cafe กระบาดออก เปิดคาเฟ่แล้วจ้าฮะ เอ้ยตัวเหี้ยอะไรอยู่หน้าร้านกูเนี่ย
เดิมนั้นพี่ยังไม่อยากจะด่าเจ้าเลยขอโทษที่อินไปหน่อย
ถ้าเดินแปลกๆนะ เข้าร้านไหมจ้าร้านเพิ่งเปิดใหม่เลยจ้าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ตอนนี้มีเครื่องเดียวนะ ต้องโหลดอะไรคอมพิวเตอร์เราไหมเนี่ย F เอ้ยมี ฟังเพลง
I don't wanna.
อ๋อดู เอาลูกค้ากูเข้าเอาแล้วไฟดับ
ภาพน้อง
คุณลูกค้าครับผมเอา เปิด เชิญครับ ฮะ เชี่ยเอาแล้วไฟดับโอ้โหไฟอย่างก่ำเด้อ ไอโหลดแอปโหลดอะไรอยู่โอ้ยลูกค้าเข้าเชิญครับเชิญครับ โอ้เขาเล่น30 นาทีเองว่ะ ลูกค้ากูดูเฮียอะไรวะเนี่ย เอ้ย โอ้ anime girl สุดเซ็กซี่ ฮ่า จ่ายตังกูไหม ไอเฮียนี่ชิ่งไอเฮียนี่ชิ่งนะ ได้มึงเจอกูแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูไปตีคนอื่น กูเน้นมึงนี่แหละไอ้สัตว์
มึงเป็นอะไร มึงจะตายเนี่ย
แต่งตัวก็ดูดีนะเข้าร้านเกะเข้าร้านคอมไม่จ่ายนะก็ได้ตังค์มาอยู่นิดนึง เชิญครับเชิญครับ โอเคกูออกไปหาก็ได้ ไม่รู้อ่ะกูจ่ายไปก่อนเลย ไม่รู้ว่ามีอะไรกูทำอ่ะ เฮ้ยลูกค้าเข้าร้าน เชิญครับคุณลูกค้านั่งเลยครับ ได้กี่ชั่วโมงเนี่ย โอ้3 ชั่วโมงเลยเหรอ โอ้ยเฮียมึงแฮกคอมกูเหรอ ไลครู and the crew เอามันหนาวเกินไปอ่ะไอ้บ้าเอ้ย ก็แต่ดึกแล้วดิกี่โมงละ โอ้3 ทุ่มแล้วลูกค้า ไอ้เหี้ยเมืองนี้มีแต่คนแปลกๆเอ้ยรีบเล่นเลยจะหลับจะนอน เฮ้ยลูกค้าจ่ายตังค์ไอ้เหี้ยลูกค้าจ่ายตังค์ขอบคุณมากครับ นี่แล้วกูสับขัดเอาอย่างนี้ กลับบ้าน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 ไปนอนไปนอนจักอะไรดอกไปลิฟ ชั้น3ใช่ไหม โอเค เล่นแล้วเล่นเสร็จแล้ว โอ้โหเสียงน่ากลัวมาก นอน sleeping อ๋อตื่นขึ้นมาพร้อม save เกม save เกม save เกมไอ้สัตว์ save เกม ปุ้นยามเช้า แล้วเป็นเบิกฤกษ์เบิกชัยที่ดี เฮ้ย จัดการชายเสื้อกล้ามสีขาว นี่หรอพี่ดอมนี่ไง เจอกูพี่ดอมไอ้สัตว์ โป้ง อ่ะไอ้เหี้ยเหี้ยกูยังไม่เปิดคอมเลย โอ้โหคอมกูซื้อมาตั้งแพง ไอ้ซัด เปิดร้านก่อน เปิดร้านแล้วก็ มันบอกให้เราไปคุยกับไอ้พีบ้าเมื่อกี้เหรอไอ้ที่มันเดินกระเพกกระเพกอะ นี่ไง quest เขียวละอุ้ยได้เงิน200ก็ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่นะ กูสงสารหมาที่นี่เดินแม่งโคตรทุเรศเลย ร้านกูไม่เคยได้อะไรดีจักสักอย่างกับเขาดอก buy premium ซื้อไปเลยพรีเมียม นั่นหาเวลาให้อัตโนมัติ โอ้ เอาลูกค้าร้องไห้ไปแล้วครับ เขาเล่น2 ชั่วโมงอีนี่แหละกดรอบนั้นมันไม่จ่ายตังกูนะ โอ้ ขอโทษครับพอดีผม อยากมาดูด้วยเฉยๆ YouTube เหรอ เขาดู YouTube
ชอตาชอ
หาเสร็จแล้ว เอ็มดูชื่อแต่งเสื้อผ้าดิไอ้ เฮ้ยเป็นสลิมนะมึง ก็ทุเรศอ่ะมึง โอ้เขาเล่นนานมาก ชิงกูก็น่าจะรู้นะว่าจะโดนอะไรฮะ ไอ้ที่นี่ มึงอะไรจะมึนยังขนาดนี้วะ ครั้งที่แล้วก็ไม่จ่าย ครั้งนี้มึงจะไม่จ่ายอีกเหรอ ครั้งนี้มึงจะไม่จ่ายอีกเหรอ อีซัดนี่ไง200 กว่าบาท เฮีย เงินทั้งชีวิตเลยนะเว้ย ตังก็ไม่จ่าย